สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับทางช่อง T Sport นะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Super Sub TV นะครับเป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับเวลาบ่าย 3 โมงเป็นต้นไปนะครับ พบกับผมเลขาเดชจิตพัฒน์พงษ์มาลานะครับ วันนี้นะครับก็ เรามีเรื่องราวของสมาคมฟุตบอลนะครับเป็นการประชุมสภากรรมการครั้งที่4นะครับเกี่ยวกับเรื่องอนาคตของฟุตบอลที่จะเปิดเมื่อไหร่นะครับแล้วก็ตลาดเปิดปิดเมื่อใดนะครับเราจะทราบกันทั้งหมดในวันนี้นะครับก็เดี๋ยวจะมีการคอลคุยกับ บิ๊กแชมป์นะครับกรวีปริศนานันทกุลนะครับเป็นรองประธานฝ่ายจัด Thaileague นะครับแล้วก็เป็นประธานฝ่ายจัดของลีก National League ด้วยนะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่กับคุณแชมป์นะครับกรวีปริศนานันทกุลนะครับเป็น ประธานฝ่ายจัดของลีกล่างแล้วก็รองประธานฝ่ายจัดของ Thaileague ด้วยนะครับก็สวัสดีครับคุณแชมป์ครับ
ครับ สวัสดีครับพี่เดครับ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังครับ
ครับ เราอยู่ในรายการ Super Sub TV นะครับทางช่อง T Sport นะครับก็ มีเรื่องให้สรุปกันนะครับสำหรับในสัปดาห์นี้นะครับเรื่องเกี่ยวกับลีกไทย วันเปิดวันปิดแล้วก็อีกหลายๆอย่างเลยนะครับซึ่งในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการประชุมสภากรรมการครั้งที่4นะครับมีหลายเรื่องราวเราจะมาคุยกับคุณแชมป์กันในทีละเรื่องนะครับ
ครับ ครับ
คุณแชมป์เอาเรื่องของปัจจุบันก่อนครับสถานการณ์ของ โควิด -19 แล้วก็ ต้องเรียกว่าธุรกิจฟุตบอลด้วยสนามเช่าก็ยังเปิดไม่ได้สนามแข่งก็ยังเปิดไม่ได้แต่ทางสมาคมเนี่ย
อืม ใช่ครับ
ขอยื่นเรื่องไปแล้วเป็นไงบ้างครับ
คือเราก็ได้ทำเรื่องเข้าไปสอบถามนะครับ ทีนี้คำตอบก็คือ การปลดล็อกเนี่ยยังไม่อนุญาตนะครับ ให้การแข่งขันกีฬาฟุตบอลเนี่ยซึ่งถือว่า
อืม ครับ
เป็น กีฬาที่มีการปะทะแล้วก็มีกีฬาที่มีการแข่งขันนะครับ ซึ่งการกิจ
อืม
กรรม ฟุตบอลนะครับ กีฬากลางแจ้งที่เกินกว่า3คนเนี่ยตอนนี้เนี่ยเขาก็ยังไม่ให้ทำอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ เขาก็เลยยังไม่สามารถที่จะ จัดการแข่งขันได้นะครับ อย่างไรก็ตาม
อืม
เราก็ได้ ส่งได้ประสานไปยังรัฐบาลนะครับ
ครับ
บอกถึงการว่าช่วงระยะเวลา ที่เราได้มีการพูดคุยแล้วก็ เป็นแผนที่ได้คุยร่วมกับสโมสรในการกลับมาเตะในเดือนกันยานะครับ
ครับ
ว่ามีความจำเป็นที่ต้องมีเวลาในการเตรียมความพร้อมให้กับสโมสรในการเรียกมาซ้อมเรียกมา pre-season เนี่ยก่อนที่จะเปิดเนี่ย ก็หยิบประมาณ6สัปดาห์
อืม
นะครับ
อืม
การที่จะประกาศเนี่ยก็อยากที่จะวิงวอนให้รัฐบาลเนี่ยได้เข้าใจด้วยนะครับว่ากีฬาฟุตบอลเนี่ยอาจจะแตกต่างจากกีฬาชนิดอื่น เมื่อ
อืม
คุณประกาศวันที่30 วันที่1วันรุ่งขึ้นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะกลับมาแข่งขันได้เลยนะครับ
ครับ เออเออเออใช่ ครับ
มันอาจจะกีฬาชนิดอื่นโอเคเปิดสวนสาธารณะเปิดห้างบอกล่วงหน้า 3วันแล้วก็กลับมาเปิดกันได้นะครับแต่ว่าฟุตบอลเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำแบบนั้นได้
อืม อืม
ตอนนี้เนี่ยเราก็รอสัญญาณนะครับรอคำยืนยันจากทาง
ครับ
รัฐบาลว่า เขาจะอนุญาตนะครับให้มีกิจกรรมของฟุตบอลเนี่ยเมื่อไหร่
อืม
และต้องอย่าลืมนะครับว่าเรากำลังพูดถึง สมาชิก ทีมฟุตบอลเนี่ยจากทั้ง Thaileague 1
ครับ
3จำนวน100กว่าทีม นะครับมีจังหวัดที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยก็เกือบจะทั่วประเทศนะครับ60กว่าจังหวัดทั่วประเทศไทย
ครับ
แต่ละจังหวัดเนี่ยเงื่อนไขของมันก็ไม่เหมือนกัน
อืม
สถานการณ์ของแต่ละจังหวัดเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน นะครับนี่คือสิ่งที่เราต้องคำนึงแล้วก็ให้ความสำคัญด้วย
ครับ
ครับแล้วก
ก็
็
อืม
มีเรื่องของ น่านฟ้าเมืองไทยอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
ที่ทางรัฐบาลเองก็ประกาศว่าสายการบินนะครับพาณิชย์
ครับ
ที่เอาว่านักฟุตบอลนักกีฬาต่างชาติที่ตอนนี้มันกลับบ้านไปเนี่ยนะฮะ
ครับ
จนอย่างน้อยเนี่ยก็คือถึงสิ้นเดือนมิถุนาเนี่ยนะครับเขาไม่สามารถที่จะบินกลับมาที่เมืองไทยได้นะฮะ
อืม
และถ้ากลับ
อ่าใช่
ในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปเขาก็ต้องมี state quarantine อีก14วัน
อืม
เนี่ยนะครับและซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าสถานการณ์เนี่ย
อืม
หลังจากที่วันที่30มิถุนาที่รัฐบาลขยายเวลาออกไปแล้วเนี่ย
ครับ
จะเวลาต่อไปไหมเพราะว่าในต่างประเทศเนี่ยครับ
อืม
เกาหลีเนี่ยรอบ2 มาแล้ว
ครับ
ญี่ปุ่นรอบ2มาแล้วนะครับ
<laughs> เออใช่
เป็นนักเตะนักกีฬาต่างชาติที่ยอดนิยมของ
อืม
Thaileague นะฮะ
ครับ
แม้กระทั่งนักเตะที่มาจากบราซิลอย่างเงี้ยตอนนี้บราซิลนี่ก็กำลังพีคเลยนะครับ
ครับ
หรือมา ยุโรปนะฮะ
อืม
เป็นต้นนะครับก็ยังไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่ปกติหรือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ดีขึ้นนะครับ
ครับ
เรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องจำเป็นที่ต้องเอามาพิจารณาในการที่จะกลับมาทำการแข่งขันนะครับ
อืม
ดังนั้นผมก็ได้ยินกระแสข่าวนะครับหลายคนก็ถามว่าฟุตบอลจะกลับมาเตะในเดือนมิถุนา
ครับ
จะกลับมาในเดือนกรกฎาเนี่ยพอมาดูด้วยเงื่อนไขต่างๆเหล่านี้แล้วนะครับก็ต้องยอมรับตรงๆว่าจะกลับมาเตะภายในอีก 3 4 5 สัปดาห์เนี่ยมันแทบจะเป็นเรื่องที่ไปไม่ได้เลย
อืม อืมครับ
นะ
ก็อันนี้ก็คือเรายื่นเรื่องเข้าไปเพื่อที่จะเตรียมงานล่วงหน้า ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแล้วเราก็ไปแล้วนะฮะ
อืม
เมื่อไหร่ล่ะเมื่อวานนี้เองนะครับ
ครับ
เราเอง ทาง Thaileague เองได้มีการประชุม teleconference นะครับ
ครับ
กับผู้แทน ของบุนเดสลีกาที่กลับมาแข่งขันในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเราได้มีการประสานไปเพื่อที่จะขอ
อืม
guideline ขอแนวทางในการเตรียมความพร้อมในการจัดการแข่งขันในการเตรียมตัวฝึกซ้อมนะครับบุนเดสลีกาแล้วก็เคลีกที่กลับมาแข่งขันแล้วสัปดาห์หน้าผม
อืม ครับ ครับ
คุยกับตัวแทนของเคลีกนะครับก็เป็น video conference อีกเหมือนกัน ว่าแนวทางเตรียมเนี่ยเขามีอุปสรรคอะไรบ้างและหลังจากที่เขากลับมาแข่งขันได้2สัปดาห์เนี่ย
อืม ครับ ครับ
มีปัญหาเจอปัญหาเรื่องอะไรบ้างนะครับตอนนี้เราก็ประสานไปที่เคลีกว่าเราอยากที่จะนัด meeting ออนไลน์ด้วยกันนะครับเพื่อที่จะไปดูข้อมูลแล้วก็ไปศึกษาข้อดีนะครับแล้วก็ประสบการณ์ที่เขาเจอ
อืม
จริงในต่างแดนมาว่ามันเป็นอย่างไรบ้างผมยกตัวอย่าง
ครับ
ผมคุยกับทาง บุนเดสเนี่ยนะครับ
ครับ
กับนักเตะ test เนี่ยทุกคนที่จะต้องเล่นเนี่ยนะสัปดาห์หนึ่งเนี่ย
อืม
test 2ครั้งนะครับ
โอ้
ก่อนที่จะแข่งต้องมี
ครับ
training isolate camp เนี่ยนะครับก็คือต้องมาเก็บตัวกันอยู่เนี่ย7 วันก่อน
อืม
ซึ่งพอลองมาดู
อ๋อ
แล้วเนี่ย
ครับ
มันไม่ง่ายเลยนะครับมันไม่ง่ายเลยการ
<laughs> เออเออ
เปิดลีกก็ ถ้ามันเป็นแบบนี้ในทุกสัปดาห์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วมันต้องใช้เงินมากมายมหาศาลการตรวจครั้งหนึ่งนะครับ
อืม อืม ครับ
สมมติอยู่ที่ไทยเนี่ยผมว่าก็ต้องมีอย่างน้อยๆก็ต้องมี 4-5,000 บาท
ครับ
และเรากำลังพูดถึงนักเตะทั้งประเทศเนี่ยก็หลายพันคน
อืม
ตรวจจะพอไหม นะครับ
อืม
ถ้าเราเอาเงื่อนไขทั้งหมดของต่างประเทศมานะฮะ
ครับ
นี่ได้เป็นเหตุผลว่าเราก็คงจะต้องมาปรับดูว่าสิ่งไหนเนี่ยที่มันทำได้นะครับที่มันสอดคล้องกับบริบทแล้วก็สถานการณ์ของประเทศไทย นะก็คงจะ
อืม
ได้มีการเชิญนะครับทางฝ่าย
ครับ
คุณหมอนะครับหรือว่าทางกระทรวงสาธารณสุขรวมไปถึงสบคเนี่ย
อืม
ได้เข้า ประชุม ร่วมกันเพื่อที่จะกำหนดแนวทาง
ครับ
guideline ในการกลับมาแข่งขันของ Thaileague อีกรอบหนึ่งครับ
อืม เพราะดูแล้วเนี่ยอย่างบุนเดสลีกาที่เขาเตะกันเนี่ยแล้วไม่มีแฟนบอลดูแต่วิธีการจัดการเขาเยอะมาก ถือว่าใช้เงินแพงมากใช่ไหมล่ะที่เราไม่รู้เนี่ยอืมใช่
ใช่ เยอะ เยอะ ถูกครับถูกต้อง
ครับนั่นคือเป็นเรื่องหนึ่งที่บุนเดสลีกาคงเตรียมตัวมานานแล้วนะครับแล้วก็ถึงทำแบบนี้ได้นะครับเรื่องนี้ที่เราแล้วแฟนบอลไม่รู้ก็จะไม่เข้าใจว่าทำไมเขาเปิดได้แล้วเราเปิดไม่ได้
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ